เงียบ นิ่ง และอันตรายแบบที่คุณไม่มีวันรู้ตัว นี่คือจระเข้น้ำเค็ม สัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดและอันตรายที่สุดในโลก มันอาจดูเชื่องช้า แต่ในการโจมตีครั้งเดียว มันใช้พลังงับกว่า 3,700 PSI แรงพอจะบดกระดูกควายให้แหลกในพริบตา จระเข้น้ำเค็มสามารถซ่อนตัวในน้ำนิ่ง โผล่แค่ตากับรูจมูก แล้วพุ่งขึ้นมาจากน้ำอย่างรวดเร็ว เหยื่อที่หลงเข้าใกล้มักไม่รอด มันล่าได้ทั้งปลา กวาง ควายป่า และบางครั้งแม้แต่มนุษย์ก็กลายเป็นเหยื่อ ไม่เพียงแค่นั้น มันยังอยู่ได้ทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็ม เดินทางได้ไกลนับร้อยกิโลเมตร จากแม่น้ำป่าสู่ทะเลเปิด ถึงจะดูดุ แต่แม่จระเข้น้ำเค็มจะเฝ้ารังอย่างหวงแหน ฟักไข่ด้วยความรัก และปกป้องลูกน้อยด้วยชีวิต นี่คือนักล่าผู้ไร้เสียงที่รอคอยเพียงจังหวะเดียว เพื่อครองห่วงโซ่อาหารอย่างสมบูรณ์แบบ